ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เดิมพันจ่าฝูงลิเวอร์พูลจัดซาลาห์นำสามหน้ายิง เชลซีทัพใหญ่ลุ้นลูกากูโป้ง ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ทีมใดคว้าชัยมีโอกาสยึดตำแหน่งจ่าฝูงลีก หงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงมีโมฮาเหม็ด ซาลาห์นำสามประสานแผงหน้าล่าประตูเกมเปิดรังรับสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ที่ฟอร์มสุดแจ่มโดยมีโรเมลู ลูกากูพร้อมล่าสกอร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล HD 1 เวลา 23:30 น.ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลปะทะเชลซีสนามแอนฟิลด์ สภาพทีมโดยทั่วไป ลิเวอร์พูล เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือหงส์แดงพาทีมออกสตาร์ทชนะ 2 เกมรวดในพรีเมียร์ลีกโดยการบุกชนะนอริช 3-0 ตามด้วยเปิดบ้านทุบเบอร์ลี่ 2-0 เมื่อสัปดาห์ก่อน สภาพทีมของลิเวอร์พูลลุ้นแค่ความฟิตของเจมส์มิลเนอร์มิดฟิลด์จอมเก่าเท่านั้น ขณะที่ฟาบินโญ่ที่ไม่มีชื่อในเกมก่อนเนื่องจากเพิ่งเสียคุณพ่อไป ต้องรอดูสภาพจิตใจว่าจะพร้อมสำหรับนัดนี้หรือไม่ นอกจากนี้ทางแบ็กซ้ายแอนดรู โรเบร์ตสันที่หายเจ็บกลับมามีชื่อสำรอง ก็น่าจะทวงคืนตำแหน่งจากคอนสแตนตินอส ซิมิคาสได้ด้วย แม้ว่าแบ็กจากกรีซจะทำผลงานได้ดีก็ตาม เชลซี โธมัส ทูเคิ่ลพาทีมสิงโตน้ำเงินครามแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ได้ยอดเยี่ยม พวกเขาเอาชนะคริสตัลพาเลซ 3-0 รายการเหย้า และชนะอาร์เซนอล 2-0 รายการเยือน เก็บ 6 แต้มเต็ม ทีมยังคงไม่มีคริสเตียน พูลิซิชตัวรุกทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่กักตัวจากโควิด -19 และรูเบน ลอฟตัสชีกที่ยังคงป่วยอยู่ เชลซีจะนำมาโดยโรเมลู ลูกากูกองหน้าค่าตัว 97 ล้านปอนด์ที่ซัดไป 1 ประตูในเกมบุกอัดอาร์เซนอล ซึ่งลูกากูทำให้เกมรุกของเชลซีดุดันขึ้นอย่างผิดหูผิดตา เอ็นโกโล กองเต้กับฮาคิมซีเยกที่หายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรอง ที่ถูกเปลี่ยนลงสนามมีลุ้นที่จะสอดแทรกเข้าเป็น 11 ตัวจริงได้เช่นกัน โดยเฉพาะกองเต้กับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของเขา รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูล 4-3-3 อลิสัน เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ โน เจลมาติป เฟอร์กิล ฟานไดค์ แอนดรู โรเบร์ตสัน ฮาวิเอลเลียต หรือฟาบินโญ่ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน นาบีเกตา โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดิโก้ โชตา ซาดิโอ มาเน่ ผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปป์ เชลซี 3-4-3 เอดูอาร์ เมนดี้ เซซ่า อัสปริเกตา อันเดส คริสเตนเซน อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ริช เจมส์ จอร์จินโย เอ็นโกโล กองเต้ มาร์กอส อลอนโซ เมสัน เมาส์ โรเมลู ลูกากู ไค ฮาแวส ผู้จัดการทีมโธมัส ทูเคิ่ล ผู้ตัดสินแอนโทนี เทเลอร์ ผลการพบกัน 5 นัดหลังสุด วันที่ 5 มีนาคม 2021 รายการพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูล 0 เชลซี 1 20 กันยายน 2020 รายการพรีเมียร์ลีกเชลซี 0 ลิเวอร์พูล 2 23 กรกฎาคม 2020 รายการพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูล 5 เชลซี 3 4 มีนาคม 2020 รายการ FA คัพเชลซี 2 ลิเวอร์พูล 0 ทูเคิลเนื้อเต้น ลูกากูรอดวลแข้งฟาน ไดค์และบททดสอบสำคัญที่แอนฟิลด์ โธมัส ทูเคิ่ลเชื่อมั่นว่าทริปบุกเยือนแอนฟิลด์ของเราจะเป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบให้นักเตะได้พิสูจน์ตัวเอง หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามเขาเตือนว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่แตกต่างกว่าตอนที่พวกเราบุกไปเอาชนะได้เมื่อเดือนมีนาคม ในแมตช์นั้นลูกยิงสุดสวยของเมสันเมาท์กลายเป็นประตูชัยส่งสิงห์บลูบุกคว้า 3 แต้มจากลิเวอร์พูลได้เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปี 2014 อย่างไรก็แล้วแต่ลิเวอร์พูลไม่มีกองหลังตัวแกร่งทั้งเฟอร์กิลฟานไดค์และเจลมาติปซึ่งทั้งคู่ลงสนามในซีซั่นนี้ช่วยให้หงส์แดงเอาชนะนอริชซิตี้และเบิร์นลีย์โดยไม่เสียประตู ทูเคิลระบุว่าการกลับมาของฟานไดค์ทำให้เกมรับของทีมเจอร์เก้น คล็อปป์แข็งแกร่งกว่าเมื่อ 5 เดือนที่แล้ว นั่นคือความจริงและเราก็ไม่ควรหลบซ่อนจากมัน เขากล่าวลิเวอร์พูลที่มีฟานไดค์เป็นลิเวอร์พูลที่แตกต่างกับตอนที่ไม่มีฟานไดค์ มันไม่ใช่แค่ความสามารถและระดับผลงานของเขา แต่ยังมีสิ่งที่เขาทำให้ทุกๆคนรอบตัวรู้สึกอุ่นใจและแข็งแกร่งขึ้น พอจับคู่กับมาติปมันเป็นการตีบวกครั้งใหญ่จากเมื่อเดือนมีนาคม แล้วก็เรื่องที่แฟนบอลกลับมาในสนาม ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเช่นกัน คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงของตัวเอง หรืออาจจะสื่อสารกันง่ายเหมือนตอนไม่มีแฟนบอล ดังนั้นก็ยากขึ้นในการเอาตัวรอดจากความกดดันในสถานการณ์คับขัน แต่กระนั้นด้านเดอะบลูเองก็คว้าชัยได้ใน 2 นัดแรกของการออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกหลังจากชูถ้วยยูฟ่าคัพที่เบลฟาสต์เมื่อต้นเดือน บวกกับการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกที่น่าจดจำในเดือนพฤษภาคม สิ่งดังกล่าวมอบความเชื่อมั่นให้นักเตะของทูเคิลทำตามคำพูดของบอสที่ชอบบอกว่าไล่ล่าทีมที่จบอันดับเหนือพวกเราในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เริ่มจากลิเวอร์พูลเรายังรู้สึกมั่นใจมากๆ เพราะพวกเรารู้จักกันมานานขึ้นเรื่อยๆ เขากล่าว เรามีประสบการณ์ที่ดีร่วมกัน และผมก็มีความรู้สึกว่าพวกเราพร้อมสำหรับการต่อสู้ในระดับดังกล่าว การค้าแข่งกับเดอะบลูรอบ 2 ของโรเมลู ลูกากู เริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยผลงานสุดพิเศษของเขาที่เอมิเรตส์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่ทูเคิลคาดหมายว่าอดีตนักเตะของเอเวอร์ตันจะพร้อมเจอกับความท้าทายอีกครั้งในการกลับมาเล่นที่เมอร์ซีไซด์เขายอมรับว่างานสำคัญรอเจ้าตัวอยู่ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นกับเชลซี ผมเฝ้ารอเรื่องนี้นะ และผมคิดว่าแฟนบอลหลายๆคนก็เฝ้ารอการดวลศึกครั้งนี้เหมือนกัน ทูเคิลเสริม มันไม่ใช่แค่ฟานไดค์ปะทะกับลูกากู มันคือลิเวอร์พูลปะทะกับเชลซี แต่แน่นอนสำหรับโรเมลูมันคือความท้าทายครั้งใหญ่ ตอนนี้เขาลงเล่นกับพวกเราหนึ่งนัด ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากๆ และเป็นการเริ่มต้นที่ดีเยี่ยม ดังนั้นจากจุดนี้เราต้องลงลึกไปที่รายละเอียด การปรับตัวและการเชื่อมเกมกับเพื่อนให้ดีขึ้นเรื่อยๆ บททดสอบสำคัญจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่แอนฟิลด์และเราจะได้เห็นกัน แต่ตอนที่เราเซ็นเขาเข้ามา เรารู้ว่าเขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์มากๆในเกมใหญ่ เขาชอบการแข่งขันพวกนี้ และนั่นคือสาเหตุที่ผมคาดหวังว่า เราจะได้เห็นผลงานที่ดีที่สุดของเขาในตอนนี้ ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะไปถึงระดับสูงสุดหรือยัง ก็อาจจะยังนะ เพราะเขาเพิ่งลงเล่นไปแค่นัดเดียว แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะมีเกมที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ และเขาคือคนที่ชอบการแข่งขัน และชอบลงเล่นในเกมลักษณะนี้ ที่เจอกับคู่แข่งเก่งๆ เดิมพันในเกมวันเสาร์นี้คือทีมใดทีมหนึ่ง จะไม่สามารถเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติด้วยสถิติการเก็บชัย 100% สำหรับทูเคิลผลการแข่งขันนัดนี้ไม่ใช่เรื่องชี้เป็นชี้ตาย แต่เขาต้องการให้นักเตะแสดงความกล้าหาญและทำผลงานในหนึ่งในเวทีที่ยากที่สุด ทุกๆ ครั้งที่คุณลงเล่นกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มันเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยากที่สุดที่คุณจะได้เผชิญในฟุตบอลยุโรปบอสเสริม หลังจากนั้นคุณจะฉลาดขึ้นมากเกี่ยวกับตำแหน่งที่คุณยืนอยู่ และความสามารถกับผลงานที่แท้จริง วันพรุ่งนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ เราเริ่มต้นได้ดี และลิเวอร์พูลก็เริ่มต้นได้ดี ดังนั้นวันพรุ่งนี้เราจะสู้ตั้งแต่นาทีแรก เพื่อเก็บผลการแข่งขันที่ดี แต่มันจะเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ ไม่ว่าผลลัพธ์ใดๆ มันไม่ใช่การตัดสินสำหรับฤดูกาลนี้ แต่แน่นอนครับ พวกเราจะสู้ เพราะว่านี่คือความท้าทาย ซึ่งพวกเราต้องการพิสูจน์ตัวเอง ทูเคิลคอมเมนต์เรื่องตลาดนักเตะ อัปเดตสถานการณ์ซูมา โธมัส ทูเคิลเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่สโมสรอาจจะมีความเคลื่อนไหว เรื่องการซื้อขายตัวผู้เล่นเพิ่มเติม ก่อนที่ตลาดซื้อขายตัวผู้เล่นจะปิดลง และได้ยืนยันว่าเคิร์ตซูมากำลังเจรจากับเวสต์แฮม สิงห์บลูเซ็นสัญญาคว้าโรเมลู ลูกากูและมาคัส เบติโนลีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และในระหว่างที่บอสสิงห์บลูกำลังแฮปปี้กับผลงานของลูกทีม เจ้าตัวบอกเป็นนัยว่าอาจจะมีนักเตะเข้ามาร่วมทีมเราในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ ขณะเดียวกันก็อาจจะมีนักเตะที่ต้องอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เช่นกัน ทูเคิลเปิดเผยในช่วงแถลงข่าวก่อนเกมที่คอปแฮมในวันนี้ ก่อนนำลูกทีมเดินทางไปแข่งกับลิเวอร์พูลในวันเสาร์ กุนซือวัย 47 ปียืนยันว่าเคิร์ตซูมาจะพลาดเกมที่แอนฟิลด์แน่นอนแล้ว จากเหตุผลส่วนตัวที่ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวลือหนาหูว่าจะย้ายไปเล่นที่เวสต์แฮมแต่อย่างใด เคิร์ตจะไม่มีชื่อในทีม แต่มันไม่ใช่เพราะเรื่องการเจรจาใดๆทั้งสิ้น เฮดโค้ชอธิบายในช่วงแถลงข่าวก่อนแข่ง เขามีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัว และเราอนุญาตให้เขาเดินทางกลับไปที่ฝรั่งเศส เพื่อจัดการเรื่องเหล่านี้ นั่นคือเหตุผลที่เขาไม่ได้อยู่กับทีมในเวลานี้ ไม่มีอะไรอื่นใด นั่นคือสาเหตุที่เขาจะไม่มีชื่อในทีมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ครับ แต่ผมจะไม่โกหกคุณนะ มีการเจรจากับเวสต์แฮมอยู่เหมือนกัน นอกจากนี้ทูเคิลยังถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่สโมสรจะดึงผู้เล่นเข้ามาเสริมแกร่งเพิ่มเติมก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลง แม้ว่าบอสจะไม่ได้ยืนยันแบบตรงไปตรงมาทว่าเจ้าตัวก็เผยว่าเชลซีมีความคิดเห็นบางประการเกี่ยวกับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ ตลาดซื้อขายนักเตะยังไม่ปิดและเราก็ยังมีไอเดียบางอย่างอยู่โทมัสกล่าวต่อ เรามีการหารือร่วมกันกำลังดำเนินอยู่แต่ก็ไม่ใช่การตัดสินใจไปทีเดียวทั้งหมดในแง่ของความเป็นทีมมีสถานการณ์หลายๆอย่างที่เราจำเป็นต้องรับรู้ เราไม่ได้ต้องการบางอย่างเพื่อทำให้แค่ตัวตนผมเองแฮปปี้ผมมั่นใจว่าเราสามารถลงแข่งขันในฤดูกาลนี้ด้วยทีมชุดนี้ได้แต่ก็แน่นอนครับเราเองก็พร้อมเปิดรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก่อนตลาดนักเตะจะปิดลง เชลซีสนใจดาวรุ่งบาซ่า จากแหล่งข่าวของเดอะมินเดอร์สิงห์บลูจะพยายามคว้าตัวอีไลส์โมริบากองกลางดาวรุ่งของบาร์เซโลนามาร่วมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ มิดฟิลด์ชาวกินีทำผลงานน่าประทับใจกับยักษ์ใหญ่ประเทศสเปนเมื่อช่วงปีที่ผ่านมาหลังก้าวชั้นมาจากลามาเซียสู่ทีมบาร์เซโลนาชุดเบและได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ในลาลิก้า ข่าวเผยว่าโมริบาจะไม่ต่อสัญญาใหม่ในถิ่นคัมป์นูและเปิดกว้างกับการย้ายไปเล่นในต่างประเทศซึ่งเชลซีอาจจะเป็นปลายทางของเขา อีไลส์โมริบาบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับเชลซีในแง่สัญญาส่วนตัวโดยตอนนี้เหลือแค่ต้องต่อรองค่าตัวเท่านั้นรายงานระบุ บาร์เซโลนาอยู่ในตำแหน่งที่ลำบากกับโมริบาซึ่งลงเดบิวต์ในลาลิก้าปีนี้ โมริบาถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักเตะอนาคตไกลที่สุดของอาคาเดมี่ลามาเซียแต่เขาเหลือสัญญาแค่ปีเดียวและไม่ต้องการขยายออกไป นักเตะวัย 18 ปีร่วมซ้อมกับทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาและได้รับแจ้งว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่จนกว่าจะตกลงสัญญาใหม่ได้ เรดแนปชื่นชมการคว้าตัวลูกากู เจมี่เรดแนปเชื่อมั่นว่าโรเมลู ลูกากูเข้ากับ DNA ของเชลซีแบบเต็มๆและสนับสนุนให้ดาวยิงรายนี้ซัดประตูพาเดอะบลูลุ้นแชมป์ นักวิเคราะห์ช่องสกายสปอร์ตได้พรีวิวก่อนเกมวันเสาร์กับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ซึ่งเขานิยามว่าเป็นคู่ยักษ์ใหญ่ประจำฤดูกาล เรดแนปถูกถามถึงโอกาสลุ้นแชมป์ของเชลซีโดยอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษมั่นใจว่าเมื่อมีลูกากูเป็นศูนย์กลางในเกมรุกพวกเราจะสามารถแย่งแชมป์ได้ มันอยู่ใน DNA ของเชลซีที่จะมีกองหน้าที่สามารถพักบอลและทำให้คนอื่นมีส่วนร่วมกับเกมเรดแนปกล่าวกับสกายสปอร์ต มันไม่สำคัญนะว่าผู้จัดการทีมจะเป็นใครกุนซือทุกคนอยากมีจุดศูนย์กลางอยู่แล้ว พวกเขามีแบบนั้นกับดอกบาพวกเขามีแบบนั้นกับคอสตาและตอนนี้ก็มีกับลูกากู ความสำเร็จทั้งหมดเป็นเพราะการมีกองหน้าเบอร์ 9 ลักษณะนั้น พวกเขามีนักเตะที่ดีรอบตัวลูกากูแต่ด้วยการที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกเมื่อปีที่แล้วสิ่งดังกล่าวจะมอบความเชื่อมั่นว่าพวกเขาสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ พวกเขาจะมองว่าลูกากูคือจิ๊กซอว์ชิ้นที่ขาดหายไป บาบาย้ายลุยแชมเปี้ยนชิพสัญญายืม บาบารามานต่อสัญญากับเชลซีก่อนจะย้ายไปค้าแข้งในระดับแชมเปี้ยนชิพกับสโมสรเลดดิ้งด้วยสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นี้ นี่ถือเป็นครั้งแรกของดาวเตะกาหน้าที่จะได้สัมผัสเกมลูกหนังอังกฤษ นอกเหนือไปจากการลงเล่นในเดอะบลูหลังจากที่เขาย้ายจากเอาบวกมาในถิ่นเดอะบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์ 2015 เจ้าตัวลงสนามให้สิงห์บลูในปีเดบิวต์ไปทั้งสิ้น 23 เกม หนึ่งในนั้นคือเกมที่ช่วยสโมสรคว่ำปารีสแซงต์แชร์กแมง ฤดูกาลต่อมาเขาถูกปล่อยยืมลุยบุนเดสลีกากับชาลเก้ บาบาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นร่วมกับทัพราชันสีน้ำเงิน กระทั่งมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างหนัก ในระหว่างลงทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นทำให้ต้องรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองร่วมปี เขากลับมาอยู่กับชาลเก้อีกครั้งในเดือนมกราคม 2018 ลงสนามไป 5 เกม ก่อนจะย้ายไปเล่นให้แรนส์ที่ฝรั่งเศสในอีก1ปีต่อมา ลงสนามไป 11 นัด และในเดือนกันยายน 2019 เขาโยกไปเล่นให้กับทีมน้องใหม่ลาลิก้ากับเรอัลมายอร์กากระทั่งมาเผชิญอาการบาดเจ็บเล่นงานอีกครั้ง ทำให้โอกาสลงเล่นมีอย่างจำกัด หลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บ แบ็กซ้ายกาน่ากลับมาลงสนามเรียกความฟิตอยู่กับทีมสำรองของสโมสร ในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกของปี 2020-2021 ก่อนจะย้ายไปเล่นให้ PAOK ในประเทศกรีซช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาว พร้อมสถิติลงสนาม 17 นัดยิงได้ 1 ประตู ดาวเตะวัย 27 ปีย้ายร่วมทัพเดอะรอยัลที่ออกสตาร์ทฤดูกาลแชมเปี้ยนชิพได้ไม่ดีนัก แพ้ 3 จาก 4 เกมในเวลานี้ โดยแมตช์ถัดไปในสุดสัปดาห์นี้เรดดิ้งจะยกพลไปเยือนฮัดเดอร์ฟิลด์สัญญาใหม่ของเขากับเชลซีจะคงอยู่ไปถึงซัมเมอร์ 2024 ยืนยันวันและเวลาแข่งขันคาราบาวคัพรอบ 3 วันและเวลาการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 3 ของพวกเรากับแอสตันวิลล่าถูกประกาศออกมาแล้ว สิงห์บลูได้เล่นเกมเหย้าสำหรับการแข่งขันนัดแรกของลีกคัพฤดูกาลนี้ โดยรับการมาเยือนของคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ตอนนี้มีการยืนยันว่าเกมจะแข่งขันในคืนวันพุธที่ 22 กันยายน โดยคิกออฟเวลา 1:45 น.และเกิดขึ้นระหว่าง 2 เกมสำคัญของพรีเมียร์ลีกที่เราต้องออกไปเยือนท็อตแนม 3 วันก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของแมนซิตี้ในสุดสัปดาห์ต่อไป เชลซีและแอสตันวิลล่าเคยคว้าแชมป์คาราบาวคัพทีมละ 5 สมัย แต่ไม่เคยพบกันในรายการนี้ตั้งแต่ปี 2006 ตอนที่แฟรงค์แลมพาร์ด อันเดรเชฟเชนโก ไมเคิลเอเซียง และดีเย่ด็อกบา ต่างทำประตูช่วยพวกเราคว้าชัย 4-0 ในรอบ 4 ก่อนต่อยอดไปชูถ้วยได้สำเร็จ เราจะพบกับสิงห์ผงาดในพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านั้น โดยทีมของดีนสมิธต้องบุกมาเยือนเดอะบริดจ์ในวันที่ 11 กันยายน ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ